สวัสดีครับ มาพบกับพวกเรา Gadgetzone Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีฟิล์มกระจกนิรภัยอีกตัวหนึ่งอีกแล้วครับผม เป็นตัวนี้เนี่ยมาใหม่เลย ก็คือชื่อรุ่นว่า New 3D นะครับ New 3D ตรงนี้ Real Curve นะครับ ก็มีรุ่น iPhone 6 กับ iPhone 6 Plus ครับผม คือก่อนหน้านี้เนี่ย Gorilla ได้มีรุ่น 3D มารุ่นหนึ่งครับ Extreme ตัวนี้ ซึ่งจะมีขอบที่คลุมข้างแบบนี้ครับ แต่จะเป็นลักษณะเหมือนยางตรงนี้นะครับ แต่เราได้พัฒนาออกมาใหม่เป็นตัว New 3D ตัวนี้เนี่ย นี่ครับ ลองดูตรงขอบนะครับ มันคุมโค้งมา แบบนี้ แต่ว่าวัสดุที่โค้งมาเนี่ย มันก็จะเป็นกระจก Temper Glass เลยครับผม มันจะไม่เหมือนกับตัวเก่าที่เป็นขอบยางนะครับ ซึ่งมันจะกันได้ดีกว่า กันกระแทกตรงด้านขอบข้างได้ดีกว่า แข็งแรงกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยความหนาถึง 0.4 มิลนะครับ ครับในกล่องก็แถมอุปกรณ์การติดมาครบนะครับ มีฟิล์มหลังให้นะครับ ฟิล์มใส เดี๋ยวผมจะลองมาสาธิตการติดเจ้า Gorilla 3D ตัวใหม่กันนะครับผม ครับ เดี๋ยวเราก็ลองมาติดฟิล์ม New 3D ของ Gorilla กันนะครับผม เช่นเดิมครับก็ ทำความสะอาด ด้วยผ้าชุบแอลกอฮอล์ เอาผ้าไมโครไฟเบอร์ทำความสะอาดนะครับ เก็บฝุ่นด้วยสติกเกอร์ ของ Gorilla ที่ให้มานะครับ ติดไม่ยากนะครับ เล็งให้ตรง เก็บฝุ่นให้ดีก็ ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ไล่ฟองอากาศออกให้หมด ใช้วิธีดึงง้างนิดนึงนะครับ ให้มันไล่ง่ายขึ้น วันนี้มันจะหนาแตกยาก เรียบร้อยครับ ไม่มี ฟองอากาศหมดแล้ว มีความพิเศษกว่าฟิล์มเต็มจอทั่วไปนะครับ ก็คือว่ามันจะคุมตรงขอบข้าง โดยต่างจากรุ่น 3D เดิมตรงที่ว่ามันเป็นกระจกด้วยครับตรงข้าง คือเวลาเรากระแทก ลงเวลาตรงขอบเนี่ยจะช่วย save ได้มากกว่านะครับ สกรีนก็ปกติครับ แม้ความหนาจะเพิ่มมาเป็น 0.4 มิลนะครับตัวนี้ ใช้กับ iPhone 6s กับ 6s Plus ได้นะครับ ไม่มีปัญหากับการทัชสกรีนแบบ 3D นะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับตัว Gorilla New 3D ตัวนี้นะครับผม เชื่อว่าถ้าคนที่ต้องการฟิล์มกระจกที่ป้องกันแบบ Full Protection จริงๆเนี่ย ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ แล้วไว้โอกาสหน้าเนี่ยมีสินค้าหรือมี Product ดีๆ อะไรผมจะมาแนะนำกันอีกนะครับ ติดตามได้ที่ Gadgetzone Channel นะครับ สวัสดีครับ ครับ สุดท้ายนะครับผมจะมาแนะนำว่าเจ้า iPhone 6 Plus เนี่ยเวลาติดฟิล์มกระจก New 3D ตัวนี้เนี่ยมันจะใส่เคสลักษณะไหนได้บ้างนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเคสใสเนี่ยอย่างเงี้ย ก็เคสตัวนี้ใส่ได้แน่นอนครับ แบบนี้อันนี้คือ ไม่ว่าจะเป็น 3D เก่า 3D ใหม่ใส่ได้เหมือนกันครับ จุดที่ 1 ตัวที่ 2 นะครับ ลักษณะเคสแบบฝาหลังเป็นแบบนี้ แล้วก็มี 2 ชิ้นแบบนี้นะครับ ใส่ได้เช่นกันนะครับ แบบที่ 3 นะครับโหดขึ้นมาหน่อย จะเป็นของ e x d o l i a นะครับ Defense Shield แบบนี้ เป็นลักษณะเป็น 2 ชิ้นแบบนี้นะครับ ก็ยังใส่ได้ครับ โดยไม่ดันฟิล์ม สุดท้ายนะครับที่ผมจะเอามาลองใส่ให้ดูนะครับ จะเป็นของ Morphe นะครับตัวนี้ ที่จะเป็นแบบว่า 2 ชิ้นเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมลองมาใส่ตัวนี้ให้ดูนะครับ ว่าจะใส่แล้วเป็นยังไง ใส่จากด้านหน้าครับ เรียบร้อยครับ เราลองมาดูนะครับว่าจะดันฟิล์มไหม นี่ครับ ปกติดีครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าถ้าใส่กับฟิล์ม New 3D กับเคส Morphe ตัวนี้เนี่ยจะป้องกันได้แบบดีเยี่ยมมากๆครับ คือแทบจะไม่มีช่องให้ฝุ่นเข้าไปได้เลยครับ